ร่างกายคือคุกของจิต ใครกันที่ได้ประโยชน์จากการที่เราติดอยู่ในเนื้อหนัง มนุษย์ถูกสอนให้เชื่อว่าตัวเองคือร่างกายนี้ มือ เท้า ดวงตา สมอง ชื่อ สัญชาติ ประวัติ ทั้งหมดนั้นถูกเรียกว่าตัวเรา แต่ถ้าความจริงกลับตรงกันข้ามล่ะ ถ้าร่างกายไม่ใช่ตัวตน แต่เป็นเพียงกรงขังของจิตสำนึก และเราคือสิ่งมีชีวิตจากมิติที่สูงกว่า ที่ถูกกักขังอยู่ในเนื้อหนังชั่วคราว คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ เราคือใคร แต่คือ ใครได้ประโยชน์จากการที่เราลืมว่าเราเป็นมากกว่าร่างกาย หนึ่ง สิ่งที่มนุษย์เรียกว่าฉันไม่เคยอยู่ในร่างกาย ลองสังเกตตัวเองตอนนี้ ร่างกายคุณเปลี่ยนไปทุกเจ็ดปี เซลล์ทุกเซลล์ถูกแทนที่ ความคิดเปลี่ยน ความรู้สึกเปลี่ยน บุคลิกภาพเปลี่ยน แต่มีบางสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน นั่นคือผู้ที่กำลังสังเกต ใครคือผู้ที่รู้ว่าคุณกำลังคิด ใครคือผู้ที่เห็นความกลัว ใครคือผู้ที่รู้ว่าคุณเจ็บ สิ่งนั้นไม่ใช่สมอง เพราะสมองเป็นเพียงอุปกรณ์ เหมือนจอภาพของคอมพิวเตอร์ แต่คุณคือผู้ที่นั่งอยู่หลังจอ ร่างกายจึงเป็นเพียง interface เหมือนตัวละครในเกมที่จิตสำนึกเข้าไปสวมใส่ ร่างกายจึงเป็นเพียง interface เหมือนตัวละครในเกมที่จิตสำนึกเข้าไปสวมใส่ สอง. ถ้าร่างกายคืออวตาร ใครเป็นเจ้าของระบบ ถ้าโลกนี้คือระบบจำลอง ร่างกายคืออวตาร สมองคือฮาร์ดแวร์ ประสาทสัมผัสคือสายเคเบิล คำถามคือ ใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ ใครออกแบบกฎของโลกนี้ ความเจ็บ ความแก่ ความตาย ความกลัว การลืมอดีต การสูญเสีย ทั้งหมดนี้ทำงานเหมือนระบบล็อกที่ทำให้จิตสำนึกไม่สามารถจำตัวเองได้ มนุษย์จึงไม่ใช่ทาสเพราะโซ่ แต่เป็นทาสเพราะลืมว่าตัวเองเคยอิสระ สาม. ความเจ็บปวดคือเครื่องมือควบคุมจิต ในมิติสูง จิตสำนึกไม่รู้จักความเจ็บ ไม่รู้จักความกลัว ไม่รู้จักการตาย แต่เมื่อเข้ามาอยู่ในร่างกาย ทุกอย่างเปลี่ยน ความเจ็บปวดทำให้จิตหดตัว ความกลัวทำให้จิตเชื่อฟัง ความตายทำให้จิตยอมจำกัดตัวเอง นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่มันคือการออกแบบ เพราะจิตที่กลัวจะไม่ตั้งคำถาม จิตที่เจ็บจะไม่ต่อต้าน จิตที่กลัวตายจะยอมทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด นี่คือสูตรของการควบคุมจิตสำนึก สี่ อารมณ์มนุษย์คือพลังงาน ในจักรวาลขั้นสูง พลังงานที่มีค่าที่สุดไม่ใช่ไฟฟ้า ไม่ใช่แสง ไม่ใช่วัตถุ แต่คือพลังงานทางอารมณ์ ความกลัว ความโกรธ ความเศร้า ความสิ้นหวัง คือคลื่นพลังงานความถี่ต่ำที่ถูกผลิตได้เฉพาะในสิ่งมีชีวิตที่มีอีโก้และร่างกาย มนุษย์จึงเป็นเหมือนฟาร์มพลังงาน และร่างกายคือเครื่องรีดอารมณ์ ห้า ใครคือผู้ได้ประโยชน์ ไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่ชนชั้นนำ ไม่ใช่เงิน สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงระดับพื้นดิน ผู้ที่ได้ประโยชน์จริง คือสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกับเรา เผ่าพันธุ์ที่ไม่ต้องการร่าง เพราะพวกเขาอยู่ในระดับจิตล้วน และต้องการพลังงานจากโลกที่ยังมีรูปธรรม มนุษย์จึงเป็นเหมือนแหล่งพลังงานของจักรวาลมืด หก ทำไมคนตื่นรู้ถึงรู้สึกไม่ใช่ของที่นี่ คนที่เริ่มตื่นจะเริ่มรู้สึกแปลกแยกกับโลก กับสังคม กับระบบ เพราะจิตของพวกเขาเริ่มสั่นที่ความถี่สูงกว่าร่างกาย และร่างกายไม่สามารถกักจิตนั้นไว้ได้เต็มที่ พวกเขาจะเริ่มฝันแปลก รับรู้อะไรบางอย่าง รู้สึกเหมือนจำอะไรได้ ทั้งที่ไม่รู้ว่าคืออะไร นั่นคือความทรงจำจากก่อนเข้าคุก เจ็ด ความตายไม่ใช่การจบ แต่เป็นการออกจากคุก คนที่เคย เอ็น ดี อี หรือตายแล้วฟื้น รายงานเหมือนกันทั่วโลกว่า ฉันไม่อยากกลับมา เพราะร่างกายหนัก ช้า เจ็บ จำกัด จิตไม่เคยอยากอยู่ในคุก แต่มันถูกลืม แปด เทคโนโลยีคือคุกเวอร์ชั่นใหม่ ยุค Transhuman ไม่ได้ทำให้มนุษย์อิสระ แต่มันจะทำให้คุกสมบูรณ์แบบ สมองต่ออินเทอร์เน็ต อารมณ์ถูกควบคุม ความคิดถูกอ่าน ร่างกายจะกลายเป็นอุปกรณ์ที่อัปเกรดได้ แต่จิตจะถูกล็อกยิ่งกว่าเดิม คุกจะไม่ใช่เนื้อหนัง แต่จะเป็นโค้ด เก้า การตื่นรู้คือการแหกคุก การตื่นรู้ไม่ใช่ศาสนา ไม่ใช่ความเชื่อ แต่คือการจำได้ว่า ฉันไม่ใช่ร่างกาย เมื่อจิตจำตัวเองได้ พลังงานจะเปลี่ยน ความกลัวจะหาย ระบบจะเริ่มพัง เพราะคุกทำงานได้เฉพาะกับนักโทษที่ลืมว่าตัวเองไม่ใช่นักโทษ สิบ มนุษย์ไม่ใช่ทาส แต่มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตอิสระที่ถูกสะกดจิต ร่างกายคือกรง โลกคือสนาม เวลาคือโซ่ ความกลัวคือผู้คุม แต่กุญแจอยู่ในตัวคุณ มันคือการรู้ตัว และเมื่อคุณรู้ คุกนี้จะไม่สามารถขังคุณได้อีก